ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็เข้าสวนอีกวันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับไก่หนุ่มไก่รุ่นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ ไก่รุ่นชุดนี้นะครับออกสีสาขาวๆนะครับ พ่อเป็นเจ้านกหวีดนะครับแม่เป็นคู่เกิด บี สอง นะครับ ชุดนี้ก็ออกพรรษานะครับก็จะได้เตะเช็คนะครับ ไก่ชุดนี้นะครับตัวผู้ที่อยู่กับผมก็จะมีอยู่แปดตัวนะครับ ไก่คอกเดียวนะครับแต่ตัวผู้เยอะนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับกำลังสวยนะครับ สวยสมบูรณ์มากเลยครับ วันสองวันนี้ก็บรรยากาศเริ่มดีนะครับแดดเริ่มออกนะครับก็ ถ้าไก่ โดนแดดก็เขาก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็ นอนอาบแดดอยู่นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูมาชมนะครับไก่รุ่นที่ผมปล่อยออกมาจากคอก สังกะสีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่อีกชุดหนึ่งนะครับรุ่นสองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นลูก พ่อเป็นเจ้ากดเจ็ดหมื่นนะครับแม่เป็นแม่ชายน้อยนะครับ ไก่คอกนี้ ผมคัดไว้เลี้ยงสามตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกสองตัวตัวผู้ไปปล่อยไว้บ้านลุงนะครับ ก็ปล่อยแยกกันนะครับ แบ่ง แบ่งลุงไปเลี้ยงด้วยนะครับถ้าโตมาก็จับมาเตะเช็คคัดนะครับตัวไหนดีก็เลี้ยงชนนะครับ กำลังสวยนะครับนี่ครับ ชุดนี้ก็มาปล่อยได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับก็ยังปรับประมาณสิบวันครับประมาณสิบวันก็ยังปรับสภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็เริ่มกินเก่งนะครับ นี่ไก่รุ่น พ่อเยียทอง พ่อเยียมหานครนะครับแม่เยียทองคำนะครับ คอกนี้ก็เป็นชุดความหวังนะครับ ไก่พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับเป็นไก่ ชนเชิงเก่งมากเลยนะครับเตะลูกชิดดีมากนะครับ ตัวกดอยู่ข้างหลังนะครับตัวนู้นแข้งขาวนะครับ แม่ก็เป็นพม่าชนเชิงดีนะครับพวกนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูว่าจะดีขนาดไหนออกมานะครับ ตัวสีทองนี้นะครับเป็นลูกเจ้าเดยหักนะครับ ชุดนี้นะครับก็น่าจะ ชนพม่าดีนะครับเพราะว่า เป็นไก่ชนสไตล์ง่ายๆนะครับเป็นไก่หน้างอนหน้าคางพ่อของเขานะครับเดยหักนะครับ เป็นไก่ ดึงคางได้นี่ ดึงคางได้เหมาะๆนี่เตะให้ดิ้นทุกแข้งเลยนะครับ แต่ตัวนี้หุ่นดีนะครับ เจ้าสีทองนี่หุ่นดีมากเลยนะครับตัวนี้อีกเดือนหนึ่งก็จับ จับชำจับ นั่นแล้วนะครับเตะเช็คได้แล้วนะครับรอปีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้คอกนอนนะครับคอกนอนครับมี มุ้งกันยุงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกชายคิงดำนะครับแม่ฝากผสมอาจารย์ขุนเทพลีลามานะครับ นี่ตัวนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับคอกพี่ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวรอดูตัวนี้ นะครับออกพรรษาก็น่าจะเตะได้แล้วครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็อาหารไก่นะครับกินอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูชมไก่อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นไก่เด็กนะครับ นี่ครับชุดเล็กนี่นะครับผมนำมาปล่อยเมื่อคืนนี้นะครับ ชุดนี้เอาออกมาจากคอกสังกะสีนะครับ ตัวนี้สามเดือนแล้วครับสามเดือนเต็มแล้วนะครับขนกำลัง เริ่มออกนะครับผม เดี๋ยวปรับสภาพอีกสักอาทิตย์เขาก็จะออกไปข้างนอกแล้วครับนี่ครับ นี่ก็เพิ่งวันแรกนะครับที่จับ ที่จับเข้ามานะครับนี่ เมื่อคืนนี้จับมานอนคอนเลยนะครับ ไอ้พวกรุ่นโตๆไก่รุ่นก็ มันเข้ามานอนแล้วก็พอตื่นมามันก็ออกไปข้างนอกนะครับแต่ไอ้พวกนี้มันยังไม่คุ้นนะครับมันก็อยู่คอกข้างในก่อนเดี๋ยวประมาณอาทิตย์มันก็ออกไปแล้วนะครับ ถ้ามีตัวพาเขาออกไปมันก็ออกไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวแนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกเจ้า กดเจ็ดหมื่นนะครับสายโกเซมนะครับพัฒนานะครับ แม่แจ้เทพลีลานะครับ ไก่คอกนี้มีตัวผู้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ หนึ่งสองสาม เป็นสีกดทั้งหมดนะครับนี่อีกตัวหนึ่งนู่นนู่นฝั่งนู่นตัวนู้น สี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ออกหัวจุกนี่ก็จะเป็นแม่เพชรดำนะครับนู่นไปแล้ว มีตำหนิด้วยตัวหนึ่งตัวนู้นหัว จิกกันตั้งแต่เล็กนะครับนี่ตัวนี้ตัวผู้นะครับแต่ว่าเป็นตำหนินะครับ ตัวนี้ออกสีเก่งเลยนะครับ แม่เพชรดำสีนี้เก่งมากนะครับให้ลูกนะครับ นะครับน้ำก็เขา เริ่มกินนะครับ แต่คอกนี้น่าจะดีอยู่ครับน่าจะปรับสภาพได้เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้คอยาวมากเลยครับตัวนี้ออกง่อนนะครับ ตัวนี้พ่อเดือยหักแม่เป็นเทาบิ๊กกัปคอกที่สองนะครับ คอกแรกปล่อยปล่อยอยู่ข้างนอกนะครับเป็นหนุ่มนะครับเป็นรุ่นเป็นไก่รุ่นแล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะสู้ไก่นะครับ ไก่คอกนี้นะครับได้ไก่ประมาณสิบตัวนะครับเป็นตัวผู้สองตัว นอกนั้นตัวเมียหมดเลยนะครับ นู่นตัวเมีย ตัวเมียเพื่อนเขาอยู่ข้างหลังนะครับ รุ่นเล็กๆอยู่ข้างหลังนั่นแหละ เดี๋ยวรอดูเตะคอกพี่นะครับถ้าคอกพี่เก่งก็พวกนี้ก็เป็นแบบแม่พันธุ์ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าไก่พวกนี้พวกสไตล์พวก พันแสงพวกเดือยหักนะครับจะเป็นไก่ชนสไตล์ง่ายๆนะครับ หน้าหงอนหน้าคางที่สำคัญแข้งดีนะครับแข้งดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอีกคอกหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ตัวอยู่ในกระมังนะครับตัวกดโตอยู่ในกระมังแล้วก็ฝั่งนู้น ก็จะเป็นลูกเดือยหัก แม่ก็จะเป็นคู่เกิดแจ้ไอวายนะครับ คู่เกิดแจ้ไอวายแม่ที่ไปฝากผสมอาจารย์ขุนมานะครับก็ พอเอามาก็มาเพาะก็ได้เป็นชุดไก่คอกนี้นะครับได้เยอะนะครับไก่ประมาณสิบตัวนะครับตัวผู้ สามตัวนะครับนอกนั้นก็เป็นตัวเมียตัวเมียเยอะนะครับ แต่ว่าตัวผู้ตัวหนึ่งสงสัยปีกไม่ค่อยสวยนี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ปีกไม่ค่อยสวยนะครับข้างนี้ น่าจะเป็นตำหนินะครับ นี่ ลูกไก่นะครับสามเดือนนะครับนี่มาแล้วมาแล้วนี่ครับ ฝั่งโน้นก็เป็นลูก เทาบิ๊กกัปนะครับออกสีเทาออกสีดำๆนะครับ นี่ตัวนี้ปีกไม่สวย แต่ว่าไก่สวยๆนะครับแต่ว่าปีกไม่สวย ปีกเขาจะ ปีกหักหรือเปล่าหรือว่าปีกห่างยังไม่ได้จับดูนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามซุ้มฟาร์มศ.ศิริพรชัยด้วยนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับไก่ชุดไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม